ประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตู scissor door หรือเป็นประตูปีกนกแบบไฟฟ้า คนที่แบบ กังวลเรื่องแบตเตอรี่ ไม่ต้องเลยครับ จะซื้อน้องไปแล้วมีความสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไป อันนี้อาจจะต้อง แต่ก็แน่นอนว่ามันจะกินแบตมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นใช้การระวังระวังนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้แอมพามาเจอกับรถซื้อกาแฟของทุกคน MG Cyberster ครับ
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I, yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my.
สวัสดีครับ แอมเป็นที่ปรึกษาการขายของ MG Able สาขารามคำแหงนะครับ วันนี้พาทุกคนมารู้จักกับน้อง Cyberster นะครับผม น้องเป็นรถ MG ที่เป็นรถไฟฟ้า roadster คันเดียวในประเทศไทย ที่ขายในขณะนี้นะครับผม แล้วก็มากับค่าตัวที่น่ารักมากนะครับ แค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะน้องเขาไม่ได้มีแค่ความเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นของน้องเขาครับ เริ่มต้นจากด้านบนนะครับผมก็คือเราจะมีตัวกล้องนะครับ จะเป็นกล้อง เอ ดี เอ เอ เอส นะครับ เป็นกล้องที่เอาไว้ช่วยเหลือการขับขี่ของเพื่อนๆนะฮะเวลาขับขี่แล้วเกิดมีการเปลี่ยนเลนกระทันหัน เกิดเบรกด้านหน้าต่างๆ เราจะมีทั้งกล้องทั้งเรดาร์นะครับผมทำให้ขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง และก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับผมการออกแบบของน้องเขาก็เป็นสปอร์ตขนาดนี้ แต่ช่วงล่างของน้องเขานะครับผมผมไปวัดมาแล้วนะ แอมวัดได้ สิบห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้นไม่ใช่รถที่เตี้ยเกินไปนะครับ สามารถใช้เป็นรถ daily ได้นั่นเองครับผม ใครนะครับที่ชอบนะในการไปซื้อกาแฟตอนเช้าวันหยุดสวยๆ สบายๆนะครับผม คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยเพราะว่าดูรูปลักษณ์ของน้องนะครับผม ต่อให้แรงม้า ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แอมจะแนะนำว่าขับแค่ หกสิบ นะครับ ขับช้าๆ เข้าซองช้าๆ เปิดประตูช้าๆ เดินลงจากรถช้าๆ รับรองว่ามองกันทั้งร้านแน่นอนครับ
Wow.
ทีนี้มาดูไฟหน้ากันนะครับผม ไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้มีความส่องสว่างที่ไกลมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องทัศนวิสัยนะครับผม เพราะว่าน้องเขานะครับสามารถส่องผ่านทะลุตัดหมอกได้แน่นอนนะครับ ทัศนวิสัยไม่ดีก็มองเห็นชัดนะครับผม ฝนตกมองไม่ค่อยเห็น รับรองว่าไฟตัวนี้ทะลุสายฝนแน่นอนนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านะครับที่เราเห็นเป็นฝากระโปรงเนี่ย ถึงจะมีขนาดใหญ่มากๆเนี่ย ยังไม่มีที่เก็บของหรือฟรังด้านหน้านะครับผม แต่เราจะมีที่เก็บของด้านหลังที่มีขนาดใหญ่มากๆนั่นเองครับ เป็นการชดเชยแล้วกันเนาะ
Okay.
ด้วยการที่น้องเขาออกแบบนะครับ เป็นทรงสปอร์ต roadster นะครับผม ทำให้เมื่อเราใช้น้องเขาไปแล้วต่อให้เป็น สิบ ปีหรือเกิน สิบ ปีไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังทันสมัยอยู่ดี เพราะว่าทรง roadster เนี่ยมันเก่ายากครับ ซื้อครั้งเดียวคุ้มแน่นอน ที่สำคัญนะครับผม MG Cyberster คันนี้นะครับผม รับประกันแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ขับเคลื่อนนะ แล้วก็มอเตอร์ขับเคลื่อนทั้งสองตัวนะครับ ตลอดอายุการใช้งานไปเลย คือซื้อปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมานั่งกังวลเลยครับว่ารถไฟฟ้าเนาะเราจะต้องมานั่งชาร์จอยู่ที่เอ๊ะ ชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลแล้วครับ ใช้ได้ตามสะดวกเลย จะชาร์จเต็มร้อยตลอด จะชาร์จ ดี ซี ก็ได้ คนที่แบบ กังวลเรื่องแบตเตอรี่ ไม่ต้องเลยครับ กลับบ้านชาร์จเต็มร้อยไปทุกวันเลยนะแอมแนะนำเพราะว่าเรารับประกันให้อยู่แล้ว ตัดความกังวลตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ด้วยแบตเตอรี่ตัวเขานะครับ น้องเขาแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับผม ก็คือมีความจุที่เยอะมากๆ และสามารถขับขี่นะครับ หนึ่งชาร์จนะ วิ่งได้เต็มที่เลยก็คือว่า ห้าร้อย กิโลโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแอร์เนี่ย เอาจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ นะ อันนี้คือการคาดการณ์ของแอมเองนะครับผม ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับน้องนะ ใครนะครับที่จะซื้อน้องไปแล้วมีความสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไป อันนี้อาจจะต้องปรับท่านั่งกันนิดนึงนะครับผม เพราะว่าหลังคาน้องเขาอาจจะไม่ได้รองรับคนที่สูงสูงสูงแบบ สอง เมตร อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่น่าจะเข้าได้นะครับ อันนี้ต้องเปิดประทุนขับนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ขับรถชิลๆวันหยุดอากาศดีๆอยู่แล้ว เราจะเปิดประทุนทั้งวันก็ไม่มีปัญหาครับ น้องมาพร้อมกับตัวประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตู scissor door หรือเป็นประตูปีกนกแบบไฟฟ้า เปิดนิ่มนวลปิดนิ่มนวลมากๆนะครับผมไม่มีการกระแทกปึงปังเลยนะเวลาปิดนะครับผมการเปิดสามารถกดได้นะครับที่ประตูด้านบนกดได้จากรีโมทก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปิดได้อีกที่หนึ่งคือด้านในเดี๋ยวผมปิดให้ดูก่อน และน้องนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามี สิ่งกีดขวางมาขวางนะครับแล้วเราเปิดประตูเนี่ยสั่งน้องเขาเปิดประตูเนี่ย น้องก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเบรกไม่ให้ติดนะครับผม เราจะมีเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวเลยก็คือด้านข้างตัวรถและด้านบน ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปจอดในที่ที่เพดานเตี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าน้องเขาจะโดนนะ เห็นไหม อ่า อันเนี้ย safety สบายมาก อ่า เปิดไว้ก่อนเนาะ ตรงประตูน้องนะครับ พอขึ้นไปแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าไปนั่งเนี่ย ปึ๊บ พอเราเข้ามานั่งแล้วนะครับผม เราจะสามารถปิดประตูน้องเขานะครับ ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเป็นปุ่มเดียวกันในการดันขึ้นเพื่อเปิดประตู หรือกดลงเพื่อปิดประตูครับ อืม MG Cyberster นะครับผมมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะครับผมสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังขึ้นลงนะครับสับสูงต่ำได้ด้วยนะ แล้วก็เอนหน้าเอนหลังได้นะครับผมสำหรับใครที่ขาไม่ยาวนักนะครับผมก็สามารถที่จะปรับนอนได้ด้วยโดยการปรับเบาะไปด้านหน้านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยไปข้างหน้านิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถกดเอนข้างหลังได้เลยครับ นี่คือนอนสบายเลยนะ ไม่ต้องเกร็งตัวเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับสามารถ memory ได้สองตำแหน่งต่อเบาะนะครับ ทำให้เวลาเราเข้ามานั่งเนี่ยเราสามารถที่จะกดแอมแนะนำนะ ตำแหน่งที่หนึ่งเอาไว้ขับรถตำแหน่งที่สองเอาไว้นอนเล่นกันนะครับอันเนี้ยก็ไม่ต้องมานั่งปรับกันหลายทีนะครับผมก็สามารถกด Memory ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ option นะครับหลักๆเนี่ยมีครบทุกอย่างอยู่แล้ว น้องเขา option เยอะแต่ใช้งานง่ายนะครับผมก็แค่ขับรถตามปกติได้เลยแต่ที่มันไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าอื่นๆนะครับผมก็คือน้องเขาจะมีเกียร์อยู่ตรงนี้เป็นแนวตั้งนะครับผมซึ่งจะเป็นเกียร์ D ตรงนี้นะครับสามารถกดได้เกียร์ว่างนะครับกดตรงนี้หรือเกียร์ถอยหลังอยู่ตรงนี้ส่วน parking ก็กดข้างบนตรงนี้ครับง่ายๆเห็นเห็นตรงนี้เลยนะครับทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยเอามือวางเนี่ยเรารู้เลยว่าตำแหน่งไหนอ่ะเป็นเกียร์อะไรโดยที่เราแทบจะไม่ต้องมองเลยนั่นเองทำให้การขับขี่ง่ายมากขึ้นครับจุดเด่นอีกอันนึงนะครับก็คือตรงจอด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นจอแสดงผลทั้งสามจอเลยนะครับซึ่งแสดงผลที่แอมโชว์ไว้เนี่ยอย่างตัวอย่างนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยแอมจะทำเป็นแผนที่เอาไว้นำทางนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยแอมจะทำเอาไว้ดูพวกความเร็วต่างๆของตัวรถนะจริงๆตรงนี้เราปรับได้อีกนะแต่แอมชอบหน้าจอแบบนี้ใครชอบแบบไหนไปปรับได้ใน option นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะมีเลือกได้ว่าจะดูสถานะการชาร์จนะครับผมหรือว่าจะดูเป็นแบบการจ่ายกระแสต่างๆดูเกี่ยวกับว่าเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ไอ ดี ของเรานะครับว่าเรา login แล้วตัวแทนจำหน่ายอยู่ตรงไหนนะครับหรือแม้แต่นะเราสามารถที่จะ นี่วางแผนการเดินทางก็ได้นะครับที่หน้าจอนี้นะ อ่าแต่ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับใครเป็นเจ้าของก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ โอเคทีนี้โหมดขับขี่ของน้องเขานะครับสามารถปรับได้ที่ตรงหลังมือตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเราจะเรียกเป็น paddle shift เนาะตรงนี้นะครับจะเป็นโหมดฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายจะเป็น Curve Mode นะครับฝั่งขวาเนี่ยเรากดหนึ่งครั้งนะครับสีจะมีการเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็จะบอกเลยว่าสีส้มคือโหมดสปอร์ตนะครับสีสีฟ้าคือการ custom คือเราปรับเองได้นะครับ อีกทีหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินก็คือจะเป็น comfort ก็คือขับชิลๆสบายๆนะครับแต่โหมดโหมดไม่ได้มีแค่นี้ครับโหมดมีตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่ม Super Sport ครับผมกดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างคอนโซลจะกลายเป็นสีแดงแล้วน้องเขาพร้อมที่จะออกตัวแบบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับผมแต่ก็แน่นอนว่ามันจะกินแบตมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นใช้การระวังระวังนิดนึงนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับทางซ้ายมือเป็นโหมด Cruise นะครับผมตรงนี้เราสามารถปรับ Cruise Mode ได้นะครับเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยจะมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็เป็นตัว A นะครับตัว A ก็คือจะเป็นตัว auto นะครับแต่โดยปรับโหมดปกติเนี่ยมีแค่หนึ่ง สอง สาม ส่วนถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น one pedal หรือว่าเราไม่ต้องเหยียบอะครับเหยียบแค่คันเร่งอย่างเดียวเนี่ย ตัว Cruise Mode จะใช้ไม่ได้นะครับผม ต่อมาครับก็แน่นอนว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ใช้งานง่ายครับอยู่ที่หน้าจอกดปุ๊บเนี่ยเป็น Cruise Control ได้เลยนะครับแล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งด้วยเพราะฉะนั้นขับชิลๆได้เลยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกังวลนะ ตรงกลางนะครับเราจะมีที่วางแก้วให้ด้วยตรงนี้ปิดดีมากเลยนะครับผมสามารถที่จะกดลงไปเพื่อที่จะวางแก้วได้นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะวางแก้วกาแฟก็ได้เพราะว่าเขาจะมีตัวที่เอาไว้หนุนแก้วขนาดเล็กให้ด้วยนะครับเวลาเราไม่ต้องการการใช้งานเรากดตรงนี้เพื่อให้มันปิดขึ้นมาอันนี้สวยมากเลยนะเท่มากชอบครับผม ด้านข้างๆนะครับก็จะมีที่ วางนะครับเป็นวางมือถือก็ได้หยิบใช้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดหยิบมือถือมาใช้เราสามารถที่จะเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับที่วางศอกตรงนี้ซึ่งเปิดขึ้นมานะครับจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ Type A และ Type C ให้ตรงนี้ด้วยทันสมัยมากๆเลยครับผม ภายในนะครับผมไอ้เบาะเบาะที่แอมนั่งเนี่ยจะเป็นหนัง Alcantara ผสม Nappa นะครับก็นั่งปุ๊บ feeling แรกเลยก็คือมันกระชับครับมันอาจจะไม่ได้นุ่มยวบหรือหรือหรือเหมือนพวกรถ luxury นะเพราะว่าความสปอร์ตเนาะแต่ว่าพอนั่งปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเรา ไม่ไปไหนแน่ๆนะครับเวลาเราเลี้ยวด้วยความเร็วสูงเนี่ยตัวเบาะเขาจะยึดเราไว้ได้แน่นหนามากเราก็เห็นแบบนี้นะครับเบาะเรามี lumbar support ด้วยนะ ใครที่แบบชอบชอบแบบว่าขับแล้วแบบตัวหลังดันๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถปรับให้หลังเขาดันขึ้นมาได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเอาหมอนมารองด้วยก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ด้านบนนะครับเราจะมีไฟอ่านแผนที่ให้ด้วยนะครับผมซึ่งไฟอ่านแผนที่เนี่ยเราสามารถที่จะแตะเพื่อทัชสกรีนเปิดหรือปิดได้เลยอันนี้สะดวกมากไม่ต้องหาปุ่มใดๆนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้นะครับสำคัญเหมือนกัน อ่ะใครชอบแต่งหน้าต้องดูเลยเพราะนี่นะแอมขออนุญาตเปิดมานิดนึง นี่มีไฟให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นระบบแม่เหล็กด้วยนะเอออันนี้อันนี้น่ารักมากเลยคือปิดมาเป็นแม่เหล็กเรียบเนียนเลยแล้วก็เขาเป็นแบบผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยก็มีความ luxury ผสมเข้ามาและกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าเนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันแต่งแล้วเนาะ ภายในนะครับมาพร้อมกับลำโพง Bose นะครับผมและไม่ใช่แค่นั้น รถ MG Cyberster นะครับผมมีการใช้เสียงสังเคราะห์เมื่อเราขับขี่ด้วยอ่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยออกรถไฟฟ้ามาแล้วมันเร็วนะแต่มันไม่เร้าใจเลยมันมันไม่ใช่คันนี้ครับคันนี้เวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะมีเสียงสังเคราะห์ให้ถึงสองแบบนะครับทั้งเสียงที่เป็นเสียงเหมือนเสียงเครื่องเทอร์โบนะครับกับอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงเหมือนเหมือนเครื่องยนต์ซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับได้ที่หน้าจอนั่นเองครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับก็ยังมีอยู่นะอ่าพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็คือจะมีพื้นที่เอาไว้วางพวกกระเป๋าพวกอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตะข่ายนะครับเอาไว้วางของที่กลิ้งได้นะครับก็สะดวกดีนะเป็นเล่นไปคือนั่งแล้วขาผมยาวๆเนี่ยก็นั่งได้อย่างสบายไม่ไม่ติดขัดอะไรด้วยนะครับแอมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับก็นั่งสบายๆแต่อย่างที่แอมบอกครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้านิดนึงนะครับผมแล้วก็เอนเบาะหลัง ถึงจะนั่งได้สบายมากขึ้นนั่นเองครับ กรณีฉุกเฉินนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าประตูเปิดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราเป็นระบบไฟฟ้าเนาะด้านหลังนะครับเราจะมีปุ่มฉุกเฉินนะครับเป็นปุ่มแมนนวลเอาไว้ดึงเพื่อปลดล็อกประตูแล้วก็ยกขึ้นเพื่อจะออกจากรถได้นะครับดังนั้นส่วนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นอกจากจะพาน้องไปซื้อกาแฟนะครับผมพาไปคาเฟ่แล้วเนี่ยใครสายช้อปปิ้งเนี่ยต้องช็อปน้องแน่ๆเลยเพราะว่าน้อง MG Cyberster ของเรามีพื้นที่ด้านหลังเยอะมากนะครับ มาดูกันมาเยอะแค่ไหนนะ นี่คือพื้นที่ด้านหลังของน้องเขานะครับอาจจะดูไม่ออกเนาะว่ามันลึกขนาดไหนนะครับแอม เข้าไปให้ดูครับแอมจำฝ่ามือแอมอะไปแตะตรงกำแพงด้านในสุดให้ดูนะครับนี่แอมเปิดฝาประทุนเรียบร้อยนะครับดูนะ เข้าไปได้ครึ่งตัวแล้วครับ ลึกจริงๆนะครับอันนี้ สำหรับบางคนไม่ต้องกังวลนะครับว่าเปิดประทุนแล้วพื้นที่จะหายไปนะครับผมเพราะว่าของเราเปิดหรือปิดประทุนพื้นที่เท่าเดิมครับผม แล้วพื้นที่ขนาดนี้ลองคิดดูถ้าถ้าคุณผู้หญิงนะไปซื้อกาแฟในตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะไปช้อปปิ้งในช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับผมรับรองว่าของเต็มรถเนี่ยหมดเยอะเหมือนกันนะสำหรับด้านท้ายนะครับผมจะแนะนำการดีไซน์อย่างหนึ่งคือด้านท้ายที่เพื่อนๆเห็นเป็นลูกศรเนี่ยจริงๆแล้วอะครับมาจากธงชาติของอังกฤษนะครับผมและเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะเขาจะไม่ได้วิ่งเป็นเส้นอย่างนี้นะครับไม่ได้กระพริบทั้งอันนะเขาจะกระพริบแค่ตรงปลายลูกศรนี้นะครับผมซึ่งมันสวยมากๆเลยเป็นการดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความแตกต่างขับแล้วมีแต่คนมองนะครับผมไม่ว่าจะขับบนท้องถนนขับไปที่ทำงานหรือว่าขับไปเที่ยว เป็นเป้าสายตาของคนต้องคันนี้แน่นอน MG Cyberster ครับ MG Cyberster นะครับคันนี้อัตราเร่งดีมากๆเลยเพราะว่า อัตราเร่งจากศูนย์จุดอยู่นิ่งนะถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาแค่ สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือรถเดิมๆนะครับผมซึ่งเชื่ออะไรไหมผมว่าถ้าแต่งดีๆนะอาจจะวิ่งสองไม่เกินสามวินาทีด้วยซ้ำต้องไปลองดูครับสำหรับระบบเบรกของเรานะครับผมเราจะใช้เบรก Brembo นะครับผมก็ Brembo นี่ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นเบรกที่นิยมใช้กันค่อนข้างแพร่หลายของโลกเลยนะก็ในรถแข่งนะครับผมในสนามแข่งต่างๆ Brembo ก็เป็นขึ้นชื่อเลยว่าเป็นเบรกที่มีคุณภาพดีนะครับมากับลายล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอ่านสเปคให้ฟังเลยตัวยางนะครับสองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผมก็คือเป็นยางที่เน้นทางเรียบเป็นหลักนะครับผมแล้วก็มีความสวยงามมากเพราะว่าตัวลายดอกยางตรงนี้รีดน้ำผมว่าน่าจะรีดน้ำโอเคเลยนะแต่ ไม่แนะนำให้ขับทางเร็วแล้วไปลงน้ำนะครับอาจจะร่อนได้นะ ซึ่งระบบเบรกเนี่ยนะครับเราใส่ Brembo ให้สี่ล้อเลยครบจากโรงงานเลยนะครับผมนอกจากที่ผมบอกว่ารับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานแล้วนะครับผมนอกจากนั้นนะครับ ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยเราจะรับประกันอยู่ที่ ห้าปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนั่นเองนะครับดังนั้นใช้เต็มที่ได้เลยครับไม่ต้องกังวลเนาะขุมพลังของเรานะครับผมมาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับผมซึ่งมอเตอร์ขับเคลื่อนหลักเนี่ยจะอยู่ข้างหลังและมอเตอร์ที่เป็นตัวรองเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับและมีการ balance น้ำหนักหน้ากับหลังเนี่ยอย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ คือ balance กันดีมากเวลาขับขี่เนี่ยจะควบคุมรถได้ง่ายมากขึ้น มาพร้อมกับช่วงล่างอิสระสี่ล้อนะครับผมซึ่งล้อด้านหลังอิสระ multi-link ส่วนล้อข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ double wishbone ครับผม double wishbone ของเราจะเป็นแบบอลูมิเนียมด้วย ซึ่งทำให้มีการเลี้ยวที่เฉียบคมมากขึ้น และมีการทนทานที่มากขึ้นนั่นเองด้วยครับสำหรับใครที่สนใจน้อง MG Cyberster คันนี้นะครับผมอยากมีรถสวยๆ เอาไว้ไปซื้อกาแฟเล่น อยากมีรถหรูๆขับเอาไว้ดูให้ทุกคนมองเราแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อแอมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ สอง แปด นะครับเป็นทั้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ของแอมเองครับผมหรือถ้าเกิดใครต้องการทดลองขับก่อนนะครับผมก็โทรมาที่เบอร์ของแอมนะครับหรือทักไลน์มาก็ได้แล้วเดี๋ยวเรานัดวันกันไปทดลองขับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแอมจะได้ทำคอนเทนต์ที่ดีๆแบบนี้ใครที่ต้องการที่จะติชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ